สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภัสรามาแล้วค่ะวันนี้ค่ะต้องมารำบวงสรวงขอฝนกันหน่อยเพราะว่าช่วงนี้นะคะฝนเนี่ยพอตกลงมาเราก็กลัวนะคะไม่ค่อยจะคือประสาทเสียค่ะกลัวว่าจะฝนมันจะเยอะเกินไปพอเยอะเกินไปเอาน้ำท่วมขอให้มันตกต้องตามฤดูกาลและมีความพอดีอย่าลืมนะคะวันนี้เป็นวันพืชมงคลด้วยค่ะเช้าเช้ามาเนี่ยนอกจากดูสุภัสราแล้วเปิดทีวียาวไปเลยเพราะว่าวันนี้เป็นวันพืชมงคลค่ะจะต้องมาลุ้นการเสี่ยงทายของพระโค ว่าปีนี้เกษตรกรรมในประเทศไทยรวมถึงน้ำเนี่ยจะมีมากน้อยแค่ไหนด้วยแต่ก่อนที่จะไปรอพระโคเสี่ยงทายดูเรื่องของวันนี้เนี่ยฝนวันนี้ค่ะจะเห็นว่าวันนี้ฝนไปกองอยู่ในพื้นที่ภาคอีสานช่วงเช้าวันนี้ตีห้าสี่สิบหกนาทีค่ะภาคใต้ไม่ตรวจพบกลุ่มฝนนะคะแต่ภาพถ่ายดาวเทียมจะเห็นว่ากลุ่มฝนไปกองอยู่ที่ภาคอีสานตอนล่างแฮะเห็นไหมคะนู่นๆภาคอีสานตอนล่างแถวๆบ้านคอยนั่นแหละค่ะอุบลค่ะศรีสะเกษสุรินทร์แล้วก็ลากยาวลงมาจนถึงภาคตะวันออกปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนในพื้นที่ตอนนี้อย่างแรกเลยคือลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เป็นลมมรสุมที่มันเกิดขึ้นอยู่ในประเทศไทยอยู่แล้วและนู่นค่ะตัว แอล นี่คือหย่อมความกดอากาศต่ำอยู่ทางตอนบนของเวียดนามพอเขาหมุนหมุนหมุนตัวเนี่ยเขาก็ดึงสิคะดึงลมจากฝั่งตะวันตกไปตะวันออกไปเข้าหาตัวเขาอะค่ะเหนี่ยวนำฝนไปหาตัวเขาพอเขาพาดผ่านฝนมันก็ผ่านไปกับลมด้วยอะค่ะก็เลยไปกองกันอยู่ที่ภาคอีสานฝนช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมส่วนเรื่องของช่วงเวลาที่จะทำให้เกิดฝนเช้าเช้าแบบเนี้ย ฟ้าโปร่งโล่งสบายอยู่นะคะใครที่จะทำกิจกรรมอะไรอย่างเช่นเกษตรกรเนี่ยไถดินเปิดหน้าดินไว้เลยเพราะว่าจะต้องรอเอ่อช่วงฤกษ์งามยามดีหว่านเมล็ดพันธุ์ทำตั้งแต่ตอนเช้าซะให้เรียบร้อยนะเพราะตอนบ่ายฝนมาหลายพื้นที่แล้วค่ะหูยภาคใต้เนี่ยเยอะหน่อยนะวันนี้และหลังจากนั้นทางตอนบนของประเทศก็มาเช่นเดียวกันส่วนพอถึงใกล้ๆหกโมงเย็นภาคอีสานจะหนักขึ้นภาคกลางก็จะมีกรุงเทพมหานครก็เหมือนจะมาค่ะอ้าวฝนมาช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำนะคะส่วนคลื่นค่ะทะเลฝั่งอันดามันคลื่นยังสูงเหมือนเมื่อวานเลยพื้นที่ใกล้ๆพื้นที่เดิมเลยค่ะระนองพังงาภูเก็ตและแถมจะลงไปจนถึงตรังแล้วก็สตูลเลยนะช่วงนี้เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งค่ะส่วนสภาพอากาศนะเรื่องของฝนมันจะยาวไปมันจะคงยาวไปอีกค่ะจนถึงสัปดาห์หน้านู่นแหละโดยเฉพาะวันอาทิตย์ฝนจะเยอะขึ้นเพราะฝนมันเยอะขึ้นนะ ชาวบ้านเขาบอกว่าโอ้ย นอนไม่ค่อยหลับหรอกช่วงเนี้ยเพราะเสียงมันดังเสียงอะไร อึงอังอึงอัง อยู่ไม่ได้ค่ะ ยืดอกพกถุงกันออกไปเลย ไม่ใช่ถุงอะไรนะถุงก๊อบแก๊บไปจับอึ่งค่ะเพราะว่าผู้ช่วงฝนตกใหม่ๆอึ่งอ่างเขาจะกระโดดจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กตามทุ่งนาชาวบ้านบอกต้องออกไปเก็บเนี่ยมีทั้งอึ่งไข่อึ่งกก อวบอวบอ้วนอ้วน โอ้ยอือน้ำลายเอาไปต้มใส่ใบมะขามอ่อนค่ะคุณผู้ชม แค่ขึดกระแสบแหละโอ้ยเอามาฝากบังเด้อถ้าใครต้มได้นะ เอาทีนี้ ไปดูที่จังหวัดกระบี่ ตามสี่แยกต่างๆโดยเฉพาะที่เนี่ยสี่แยก สี่แยกไฟแดงควนสตอ พ่อค้าบอกว่าช่วงนี้มันขายได้น้อยและแถมฝนตกลงมา กลัวอะไรไม่ได้แล้วและจะต้อง active ทำการตลาดมากกว่าเดิมใส่หน้ากากลิงไปเลยค่ะขายของกันไปเลยและแถมความสนุกสนานไปให้ด้วยก็คือการเต้นมือซ้ายถือถั่วต้มมือขวาถือนมเปรี้ยวและก็มือขวาเอานิ้วก้อยอีกนิดนึงเกี่ยวขนมนมเนยเต็มสองฝ่ามือค่ะเตรียมขายของให้กับคนที่ขับรถผ่านไปผ่านมาคนที่ขับรถผ่านไปผ่านมาเขาบอกโอ้ยอารมณ์ดีฝนตกก็ไม่เป็นไรเห็นพ่อค้าเต้นก็เลยกวักมือเรียกมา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 สักถุงสองถุงค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ช่วงนี้ฝนตกลงมาจะต้องเก็บร้านเร็วหรือว่ารายได้อาจจะลดลงนะคะ